สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่าน และสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคน มาพบกันเช่นเคยนะคะเด็กๆ ในวันที่อากาศสดใสอย่างนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ทำกันบ้านกันบ้างไหมเอ่ย สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องดินรอบตัวเรา แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนั้น นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาพร้อมยังเอ่ย และอย่าลืมนำหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 60 เลยค่ะ นักเรียนทราบกันไหมคะว่า ดินนั้นเกิดจากอะไร และดินนั้นมีกี่ชนิดนะ ดินแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรเอ่ย นักเรียนทราบกันไหมคะ งั้นเราไปเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องดินรอบตัวเรา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เรามาทำกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนกันก่อนนะคะเด็กๆ กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน ให้นักเรียนเขียนนะคะ เครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่นักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดเป็นดินได้ นักเรียนช่วยคุณครูเลือกนะคะ ว่ามีรูปภาพไหนบ้างที่สามารถทำให้เกิดเป็นดินได้ มาดูกันเลยค่ะ รูปภาพแรกก็คือจะเป็นหินและแร่ รูปภาพต่อมาก็คือซากสัตว์ รูปภาพต่อมาก็คือถุงพลาสติก และรูปภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือใบไม้ค่ะ นักเรียนคิดว่ามีสิ่งใดบ้างคะที่สามารถทำให้เกิดเป็นดินได้ หินและแร่เกิดเป็นดินได้ไหมเอ่ย หินและแร่นั้นสามารถเกิดเป็นดินได้นะคะเด็กๆ ซากสัตว์ล่ะคะ ซากสัตว์ก็สามารถเกิดเป็นดินได้ค่ะ ถุงพลาสติกนะคะเด็กๆ ถุงพลาสติกไม่สามารถทำให้เกิดเป็นดินได้นะคะ แล้วใบไม้ล่ะคะ ใบไม้สามารถทำให้เกิดเป็นดินได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูกระบวนการเกิดดินกันนะคะเด็กๆ กระบวนการเกิดดิน ดินนั้นจะเกิดจากสารอินทรีย์ที่เป็นซากพืชและซากสัตว์ แล้วก็จะเกิดจากสารอนินทรีย์ที่เป็นหินและแร่ ซึ่งถ้าเกิดจากสารอินทรีย์ที่เป็นซากพืชซากสัตว์ก็จะเกิดการสลายตัวโดยจุลินทรีย์ แล้วมันก็จะเน่าเปื่อยลง เมื่อทับถมเป็นเวลานานๆ ก็จะกลายเป็นฮิวมัส ซึ่งฮิวมัสนี้ก็คืออินทรีย์วัตถุ ฮิวมัสจะเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช จะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม ฮิวมัสนั้นจะมีสีน้ำตาลเข้มและก็สีดำ ทำให้ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่มีฮิวมัสจำนวนมาก จะมีสีเข้มนั่นเองค่ะ ซึ่งดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือที่มีฮิวมัสมากนี้ ก็จะเหมาะสมต่อการเพาะปลูกนั่นเอง ส่วนสารอนินทรีย์พวกหินและแร่จะเกิดการสลายตัวโดยกระบวนการผุพัง กลายเป็นหินและแร่ที่มีขนาดเล็กลง ทำให้กลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดของดิน หรือเราจะเรียกว่าเป็นอนินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะ ต่อมาฮิวมัสและวัตถุต้นกำเนิดของดินนั้น ก็จะมาคลุกเคล้าทับถมเป็นเวลานานๆ รวมถึงมีพวกจุลินทรีย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตในดินนะคะ เข้ามา อยู่ในกระบวนการของดินด้วย ก็จะทำให้เกิดเป็นดินขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งองค์ประกอบของดินนะคะ จะมี 4 ส่วน โดยส่วนแรกก็คือจะเป็นอนินทรีย์วัตถุ 45% อนินทรีย์วัตถุนี้นะคะ ก็คือจะเกิดจาก หินและแร่ แล้วมีการผุพังลงกลายเป็น วัตถุต้นกำเนิดนั่นเองค่ะ วัตถุต้นกำเนิดนั้นก็คืออนินทรีย์วัตถุนั่นเอง ต่อมาก็คือจะเป็นน้ำ 25% อากาศ 25% เราจะเห็นได้ว่าอากาศและน้ำมีจำนวนเปอร์เซ็นต์เท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งอากาศและน้ำนี้จะแทรกตัวอยู่ในเนื้อดินนะคะ ทำให้ดินมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น และดินก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ องค์ประกอบส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คืออินทรีย์วัตถุ 5% ค่ะ ซึ่งอินทรีย์วัตถุนี้จะเกิดจากซากพืชซากสัตว์ที่มีการเน่าเปื่อยนะคะ จะมีการทับถมเป็นเวลานานๆ กลายเป็นฮิวมัส ซึ่งฮิวมัสนี้ก็คืออินทรีย์วัตถุนั่นเองค่ะ ซึ่งดินนะคะจะมีทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ เราจะแบ่งชนิดนะคะตามลักษณะของดินนะคะ ดังนี้ค่ะ โดยดินชนิดแรกนะคะ ก็คือดินร่วน เป็นดินเนื้อละเอียดปานกลาง มีส่วนผสมของดินเหนียว ทราย และมีฮิวมัสอยู่มากค่ะ ระบายน้ำและอากาศได้ดีปานกลาง และมีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชนะคะ ซึ่งดินร่วนนี้เรานะคะจะนิยมในการปลูกพืชทุกชนิดเลยค่ะ ต่อมา ก็คือ ดินเหนียวค่ะ ดินเหนียวเป็นดินที่มีเนื้อละเอียด ระบายน้ำและอากาศได้ไม่ดีค่ะ เพราะเมล็ดของดินจับตัวกันแน่น ทำให้เป็นดินที่อุ้มน้ำนั่นเองค่ะ ดินเหนียวนั้นจะเหมาะต่อการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ หรือพืชที่ใช้น้ำเป็นจำนวนมากนะคะ ดินชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือดินทรายค่ะ ดินทรายจะมีเนื้อดินที่หยาบ เม็ดดินใหญ่และไม่เกาะกัน น้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่ายค่ะ จะไม่อุ้มน้ำ ซึ่งระบายน้ำและอากาศได้ดี แต่มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชน้อยนะคะ ซึ่งดินทรายนี้นะคะจะนิยมปลูกพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากนะคะ เช่นพวกมันสำปะหลัง ซึ่งดินส่วนใหญ่นะคะ จะใช้นะคะประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชนะคะเด็กๆ แล้วนอกจากนั้นดินก็ยังมีประโยชน์อีกนะคะ เรามาดูประโยชน์ของดินกันเลยนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของดิน ดินรูปแรก นักเรียนคิดว่าเป็นดินอะไรคะ ดินเหนียวค่ะ ดินต่อมาก็คือดินร่วน รูปดินสุดท้ายนะคะ ก็คือดินทรายนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยชน์ของดินเหนียวกันนะคะ ดินเหนียวนะคะ จะใช้ปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากค่ะ เช่นข้าวแล้วก็บัวค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังใช้ทำพวกเครื่องปั้นดินเผานะคะ ต่อมาดินร่วนค่ะ ประโยชน์ของดินร่วนนะคะ ส่วนใหญ่เลยจะใช้ในการปลูกพืชทุกชนิดเลยนะคะ เด็กๆ สุดท้ายนะคะ ดินทรายจะมีประโยชน์นะคะ ในการก่อสร้างทำเครื่องแก้วหรือกระจกนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ดินทรายนะคะยังใช้ในการปลูกพืชบางชนิดนะคะ ที่ไม่ต้องการน้ำหรือต้องการน้ำน้อยนะคะ เช่นพวกมันสำปะหลังหรือกระบองเพชรนะคะ ต่อมาค่ะคุณครูนะคะ ก็มีเกมมาให้นักเรียนได้ลองเล่นกันนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เรื่องดินรอบตัวเราค่ะ โดยให้นักเรียนทำการสแกน QR code หรือเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง QR code นี้ได้เลยค่ะ ซึ่งคุณครูจะโพสต์ QR code และลิงก์นี้นะคะ ไว้ใต้โพสต์วิดีโอนะคะ จะอยู่ในคอมเมนต์นะคะ เด็กๆ แล้วอย่าลืมเข้าไปเล่นกันด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะจากลากันในวันนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะเด็กๆ โดยให้นักเรียนนะคะทำแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์ หน้าที่ 60 ถึง 62 ค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ